แมปเก้าสิบเก้าวันนะครับ ก็ ก็ให้เพื่อนๆลองเล่นแบบนี้ดูแล้วกัน มันก็สบายดีนะ อ่า ก็คือเริ่มเล่นไปก็ครับ ครับเตียงครับ ช่วยเด็กสักคนหนึ่ง ครับเตียงไปสองสามเตียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแปลงปลูกผักมาปลูกอยู่ข้างล่างหอคอย อันนี้ของผมใช้แปลงปลูกผักเจ็ดอัน อ่า ก็พอแล้วนะคนเดียว กลางคืนก็ประมาณนี้ครับ นี่ยังกินไม่หมดเลย ไม่รู้จะกินอะไรดี อ่า ก็ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว อยู่แค่ตรงนี้เลย จะอยู่กี่วันก็ตามสะดวกครับ สองวันผักเกิดทีนึงก็ลงไปเก็บ นะฮะ อ่า ก็จะใกล้เช้าแล้ว เช้าแล้วก็ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีผล ไม่มีผักเกิด เพราะว่าเราเพิ่งเก็บไปเมื่อวานครับ นะครับ ก็ มีคนเดินอยู่เต็มกองไฟเราเลย <laughs> อันนี้คือช่วยเด็กหนึ่งคนเตียง เตียงสาม ประมาณนี้ครับ อืม อ่า กลางคืนกำลังจะมาครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ยครับ อยู่ใน ใน ในหอคอยอืม ในหนึ่งวัน อ่า อัตราการกินอาหารของเราจะครึ่งหลอดนะครับ ประมาณครึ่งหลอด อ่า ครึ่งหลอด สองวันก็หมดหลอดก็กินไปสักหน่อยก็ผลไม้ขึ้นมาอีกแล้ว เก็บไม่ทันหรอก กินไม่ทัน ว่างั้นเถอะ เจ็ดแปลงเอง ไม่ต้องเป็นยี่สิบแปลงหรอก เจ็ดแปลงก็เยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะลงไปกินแครอทกันครับอืม จะเช้าแล้ว ไปกินแครอทกันโอ้โห คนเต็มบ้านเราเลยนะ ไปครับ ลงไปกินแครอทกันดีกว่า เก็บฟักทองก่อน สะสมฟักทองอยู่ นี่ นี่ก็เจ็ดแปลง เจ็ดแปลงก็เยอะแล้ว กินครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ เพียง เพียงพอครับ บอกเลย นี่ต้องขึ้นไปเก็บ ต้องลงไปเก็บอีกสองรอบ เนี่ย พอ สองวัน เก็บเข้าไป ล้น ก็ลงมาเก็บอีกรอบนึง เฮ้ย หมาป่ามาไหมเนี่ย นี่เนี่ย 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 จะมาทำไมเนี่ยหมาป่า เราไม่กินครับ เราเป็นสายมัง เนี่ย ใครที่จะฟาร์ม เก้าสิบเก้า วันไม่กินเนื้อสัตว์เลยก็อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ของผมได้ไปแล้ว เต็มอีก เต็มไม่เก็บแล้ว ออกกินดีกว่า หมดแล้วมั้ง สุดท้ายแล้วมั้ง โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เก็บสองรอบ กินเต็มรอบหนึ่ง เพื่อนๆลองเล่นกันดูครับ น่าจะอยู่ได้สบายๆครับ ลองดูครับ